จะเป็นยังไงเมื่อสาวเฉิมสุดบ้านต้องมาพบว่าเธอเป็นลูกสาวของมหาเศรษฐี สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า The Entitled สาวไฮโซ เป็นหนังรัก comedy จากฟิลิปปินส์และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาอย่างกับอยู่ในบ้านทรายทอง เราก็จะได้พบกับคุณทนายและน้องเบลินดานางเอกของเรา ที่เธอเพิ่งถูกพาตัวเข้ามาในอาณาจักรคฤหาสน์หลังใหญ่เพราะเพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นลูกมหาเศรษฐี เธอก็รู้สึกท้องไส้ปั่นป่วนอยากจะอ้วก อีกทั้งเนื้อตัวก็มอมแมมเหมือนเพิ่งไปคุ้ยขยะมา อีน้องเบลินดาก็เลยจัดประโคมน้ำหอมขวดละ 20 บาทซะเต็ม steam จากนั้นก็เกิดอาการตื่นเต้น ที่เห็นว่าบ้านพ่อกูเลี้ยงม้าเลี้ยงวัวด้วยโอ้โหรวยจริงๆ เธอเปิดหน้าต่างออกไปดูแต่แล้วตอนนั้นคนขับก็เกิดอาการขมคอ จากน้ำหอมที่เธอฉีด ลุงก็ทนไม่ไหวเปิดกระจกถุยน้ำลายออกนอกหน้าต่าง แต่น้ำลายก็ปลิวเข้าหน้าเบลินดาเต็มๆกูละเหนียวแทนอีน้อง จากประตูหน้ากว่าจะถึงตัวบ้านก็รอไปหลายนาที พอไปถึงก็เห็นสมาชิกครอบครัวหลายต่อหลายคน คุณทนายก็บอกไปสิไปคุยกับพวกเขา แต่น้องก็งงว่าคนไหนละพ่อกู มองมองดูก็เอาวะเลือกคนนี้แหละ ต้องใช่แน่ๆ เธอก็วิ่งเข้าไปเล่นใหญ่เรียกพ่อจ๋าแล้วก็กอดร้องไห้โชว์ step acting ที่เรียนมาจากหม่อมเยอะ แต่ทนายก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวมึงคนนั้นมันคนงานไม่ใช่พ่อมึง จากนั้นพ่อตัวจริงของเธอก็เดินเข้ามากอดลูก และต้อนรับที่ในที่สุดก็ได้เจอกัน อีกทั้งก็ยังมีอีแม่เลี้ยงคนใหม่อย่างเมทิลดาที่ดูเหมือนจะตื่นเต้นที่ได้เจอเธอและต้อนรับเธอเป็นอย่างดี และอีน้องสาวต่างแม่อย่างเคทลิน ที่ดูเหมือนจะเป็นลูกคุณหนูมาตั้งแต่เกิด แถมดูถูกเบลินดาว่าทำไมเล็บตีนพี่ดำจังล่ะคะ ขอถ่ายรูปไปอวดเพื่อนหน่อยก็แล้วกัน จากนั้นคุณนายก็สั่งให้สาวใช้ที่มีชื่อว่ายายาดูทรงแล้วก็จะยิงจองหองไม่ใช่เล่น พาน้องเบลินดาไปที่ห้องของเธอ ก่อนจะไปก็มอบ mini heart ให้ทนายสุดหล่อไปหนึ่งที จากนั้นยาย่าก็พาเธอเดินไปที่ห้องนอน ที่เบลินดาเห็นแล้วก็ต้องตื่นเต้น เฉพาะห้องนอนก็ใหญ่กว่าบ้านที่กูเคยอยู่อีก ตัดมาตอนหัวค่ำทุกคนก็กำลังรอเธอมาทานอาหารเย็น อีน้องเคทลินก็บ่นหิวแล้วทำไมเธอไม่มาสักที รอไม่นานเบลินดาก็มาถึง คุณนายก็เห็นแผลแดงๆที่แขนก็ถามว่าไปโดนอะไรมา นางเอกของเราก็บอกห้องน้ำที่นี่มันไฮเทคเกิน เธอจะเปิดน้ำก็โดนน้ำร้อนลวกแขนซะงั้น จากนั้นพ่อเธอก็บอกให้ทุกคนเริ่มกินข้าว อีน้องเบหั่นสเต็กดูก็เห็นว่ามันแดงๆ เธอก็บอกให้ทุกคนหยุดกินสเต็กยังไม่สุก อีน้องเคทลินก็บอก oh my god นี่เธอไม่รู้จัก medium rare เหรอจ๊ะ พอเธอก็อดขำไม่ได้แล้วก็บอกให้ไปทำสเต็กให้สุก ดูเหมือนว่าน้องเบนั้นยังไม่ชิน น้องเบลินดาของเรานั้นมารยาทผู้ดีนะไม่มีเลยแม้แต่น้อย แดกอะไรก็มูมามติดฟันเลอะปากไปหมด หลังจากกินข้าวเสร็จพ่อเธอก็เอาของขวัญมาให้ เป็นนาฬิกาต้อนรับการกลับมาของเธอ พ่อเธอก็บอกว่าค่อยๆ ปรับตัวเดี๋ยวก็ชิน และก็ขอโทษที่ผ่านมาหลายปีไม่มีโอกาสได้ดูแลเธอ เบลินดาก็บอกว่าถ้าแม่ยังอยู่ เธอก็คงดีใจที่เห็นเราสองคนได้อยู่ด้วยกันอีกครั้ง เช้าวันต่อมาเบลินดาตื่นขึ้นมาพ่อเธอก็ออกไปทำงานแล้ว อีกคุณทนายสุดหล่อก็ซื้อมือถือเครื่องใหม่มาให้เธอ แล้วก็บอกเบลินดาว่าเธอรู้ใช่ไหมว่าพ่อเธอเป็นเจ้าของโรงแรมชื่อดัง ช่วยทำพฤติกรรมให้เหมาะสมกับเป็นลูกสาวประธานหน่อยได้ไหม หลังจากนั้นเขาก็พาเธอมาที่โรงแรม คุณทนายก็บอกว่าพ่อเธอนั้นธุระยุ่งมาก เขานั้นอยากจะได้คนมาช่วย และหวังว่าเธอจะสามารถมาช่วยบริหารโรงแรมนี้ได้ แต่ตอนนั้นดูเหมือนเธอจะแดกข้าวเช้าเยอะไปหน่อยก็เลยอ้วกแตกไปหนึ่งที หลังจากนั้นพ่อเธอก็มาบอกว่าต้องไปทำธุระที่เมืองจีน เพราะว่าตอนนี้รองประธานบริษัทเพิ่งจะลาออกไป และแล้วตอนนั้นพ่อเธอก็ตัดสินใจที่จะฝึกเบลินดาโดยให้คุณทนายสุดหล่อนั้นเป็นครูฝึกให้เธอพร้อมจะมารับหน้าที่เป็นผู้บริหารแต่ก่อนจะเริ่มลุยงานคุณนายก็พาเธอไปที่สปาเพื่อจะได้ผ่อนคลายและขัดสีฉวีวรรณสมัยตอนนั้นอีน้องสาวเคทลินก็หลอกให้เธอไปแก้ผ้าในห้องน้ำพอเธอเดินออกมาทุกคนเห็นก็กรีดร้องด้วยความหวาดกลัวเหมือนว่าจะเห็นป่าดงดิบที่ช่วงล่างของเธอพนักงานคนหนึ่งถึงกับร้องไห้โฮเมื่อได้เห็นพุ่มไม้ของเธอคุณนายก็เลยสั่งให้เธอนั้นไปแว็กออกซะพนักงานก็แว็กอยู่หลายทีกว่าจะเอาสาหร่ายสบายลูซิท่าของเธอออกหมดจากนั้นคุณทนายและพ่อเธอก็ได้พบกับน้องเบลิด้าคนใหม่ที่ผ่านการขัดสีฉวีวรรณมาเรียบร้อยจนสวยเช้งกระเดะอีคุณทนายสุดหล่อถึงกับอ้าปากค้างในความสวยของเธอแต่เรื่องมารยาทนั้นก็ยังเป็นน้องเบลินดาคนเดิมมาถึงก็เกาหมีไปหนึ่งทีก็แว็กออกไปหมดและคนมันยังไม่ชินจากนั้นในคุณทนายก็เริ่มพาเธอไปดูงานบริหารโรงแรมแนะนำเธอหลายต่อหลายอย่างแต่ตอนนั้นก็ดูเหมือนเขาจะติดธุระตอนนั้นเองก็มีสาวพนักงานทำความสะอาดมาถามว่าเธอเป็นเด็กฝึกงานใหม่ใช่ไหมเบลินดาก็บอกว่าใช่ใช่เธอก็เลยพามาหัดขัดส้วมนางเอกของเราก็บอกของแบบนี้ละกูถนัดอีคุณทนายก็ตามหาอยู่นานจนมาพบว่าเธอนั้นขัดส้วมอยู่อีคุณทนายก็บอกว่าเธอรู้ไหมว่าสาวคนนี้เขาเป็นลูกสาวท่านประธานอีทนายก็บ่นเธอว่าทำตัวให้มันสมฐานะหน่อยได้ไหมเป็นถึงลูกสาวท่านประธานไปขัดส้วมได้ยังไงตอนนี้เขาพาเธอมาที่ห้องทำงานสุดหรูของเธอโดยที่พ่อเธอส่งอีน้องยาย่ามาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของเธออีกด้วยไม่รู้มึงมาช่วยหรือมาสร้างภาระต่อมาเธอก็ถูกส่งไปเรียนมารยาททางธุรกิจเริ่มต้นด้วยการเรียนจับมือและครูฝึกของเธอนั้นก็คือคุณทนายสุดหล่ออีน้องยาย่าเห็นก็เกิดอารมณ์หึงจากนั้นก็ฝึกมารยาทบนโต๊ะอาหารที่อาจารย์เห็นเบลินดากินแล้วก็ถึงกับร้องไห้กูเกิดมาไม่เคยเห็นใครมารยาททรามขนาดนี้อาจารย์ถึงกับถอดใจแล้วบอกให้คุณทนายนั้นพาเธอไปฝึกแทนเขาก็พาเธอมากินดินเนอร์มาถึงอีน้องเบลินดาก็ล้วงกางเกงในเข้าวินไปก่อนหนึ่งทีแถมยื่นมือให้ทนายดมนิ้วบอกว่าตูดฉันเหม็นไหมและก็เป็นไปตามคาดการฝึกมารยาทในคืนนั้นก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าทนายหนุ่มเจคอบก็โมโหที่เธอไม่จริงจังกับการฝึกเบลินดาก็บอกว่าเธอนั้นขอโทษที่บ้านเกิดฉันไม่มีอะไรต้องพิธีรีตองขนาดนี้เธอสัญญาว่าเธอจะตั้งใจให้มากกว่าเดิมหลังจากนั้นด้วยความช่วยเหลือของยาย่าที่มาติวเข้มมารยาทบนโต๊ะอาหารให้เธอแบบตัวต่อตัวทำให้ทั้งคู่นั้นเริ่มสนิทกันเป็นเหมือนเพื่อนและวันต่อมาเธอก็กลับไปกินข้าวกับคุณทนายอีกครั้งครั้งนี้เขาเห็นพัฒนาการของเธอก็พอใจเป็นอย่างมากตอนกลับไปส่งเธอที่บ้านทั้งคู่ก็ได้กอดกันและดูเหมือนทั้งคู่ก็จะเริ่มชอบกันซะแล้วอีน้องยาย่าที่แอบดูอยู่ก็ต้องอกหักจากคุณทนายวันต่อมาเธอก็ถูกสั่งให้เข้าไปฟังการประชุมเบลินดาของเราฟังการประชุมที่แสนจะตึงเครียดแล้วก็เกิดอาการปวดขี้เธอก็บอกว่าเธอขอตัวไปขี้ก่อนก็แล้วกันแต่ขณะที่เธอกำลังนั่งอยู่ในห้องน้ำตอนนั้นก็ดูเหมือนจะมีเหล่าแม่บ้านที่มานินทาเธอหาว่าเธอนั้นเป็นยาจกที่บังเอิญตกถังข้าวสารเบลินดาพอขี้เสร็จก็เดินออกไปเหล่าแม่บ้านก็ต้องตกใจเมื่อรู้ว่าเธอได้ยินหมดแล้วที่มึงนินทากูคุณทนายเห็นเธอหายไปนานก็เลยไปเดินตามหา และก็มาพบว่าเธอกำลังเต้น TikTok อยู่กับเหล่าแม่บ้านเหล่าแม่บ้านที่นินทาเธอก็ขอโทษที่มองเธอผิดไปเบลินดาก็บอกไม่เป็นไรหรอกฉันก็ชอบนินทาคนอื่นเหมือนกันทำให้ทนายหนุ่มเริ่มจะเห็นความเป็นคนจิตใจดีใส่ซื่อของเธอจากนั้นเธอก็ได้มาพบกับพ่อที่กลับมาจากเมืองจีนคุณนายมาทิลดาก็บอกว่าเธอนั้นพร้อมแล้วพ่อก็เลยบอกว่าจะแนะนำเธอให้กับผู้ถือหุ้นได้รู้จักคืนนั้นเธอก็ตื่นเต้นมากจนนอนไม่หลับแต่ยาย่าก็ช่วยปลอบเธอจนเธอนั้นหายกังวลวันรุ่งขึ้นพ่อเธอก็ได้จัดงานเปิดตัวรองประธานคนใหม่นั่นก็คือเบลินดานั่นเองและดูเหมือนว่างานทุกอย่างก็เป็นไปได้สวยคณะกรรมการทุกคนต้อนรับเธอเป็นอย่างดีแต่แล้วตอนนั้นเองเราก็จะเห็นว่าอีคุณนายมาทิลดาได้มากระซิบบอกคุณทนายบอกว่าตอนนี้เราก็ทำตามแผนที่วางไว้ได้แล้วกูละคิดอยู่แล้วเชียวว่ามึงต้องไม่ใช่คนดีทนายเจคอบนั้นเหมือนจะหนักใจแต่ก็ต้องทำตามที่คุณนายสั่งตอนนั้นเองอีน้องเคทลินก็มาแกล้งเบลินดาอีกแล้วบอกว่าพี่ได้ตำแหน่งเราก็ต้องมาฉลองกันหน่อยแดกเหล้าแดกสุราไปหลายขนาดจนเบลินดานั้นเมาแอแล้วก็ไปเต้นส่ายตูดบนเวทีจนผู้ถือหุ้นนั้นเกิดอาการปวดหัวนี่เหรอวะรองประธานคนใหม่ตกกลางคืนพ่อก็โมโหอีน้องเคทลินเป็นการใหญ่ไงไปทำกับพี่สาวลูกแบบนี้ส่วนทางเบลินดาพอหายเมาก็ต้องเผชิญกับความจริงทั้งคอมเมนต์จากโซเชียลที่สร้างความอับอายขายขี้หน้าจนเธอคิดว่ากูไม่อยู่แล้วเว้ยกูจะหนีออกจากบ้านแต่ยามในบ้านมาเจอเธอก็นึกว่าเป็นขโมยเสียงเอะอะโวยวายเสียงดังจนพวกเขานั้นออกมาดูคุณพ่อก็ได้รู้ว่าเธอกำลังจะหนีออกจากบ้านเบลินดาบอกว่าเธอไม่เหมาะจะเป็นตำแหน่งรองประธานแต่ตอนนั้นพ่อเธอก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกคนเรามันก็ผิดพลาดกันได้แต่ที่สำคัญอย่าทำลายความไว้ใจพ่อก็แล้วกันเธอก็ให้สัญญาแล้วก็พากันกลับเข้าบ้านไปทางด้านอีคุณนายก็มาบอกให้เจคอบนั้นเร่งมือถ้าทำสำเร็จเจคอบก็จะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้บริหารเจคอบก็ถามว่าถ้าเขาไม่อยากทำแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอีคุณนายก็บอกว่าเธอจะโยนความผิดทุกอย่างให้แก่เขาวันต่อมาเจคอบจึงเอาเอกสารบางอย่างมาให้เบลินดาเซ็นเธอก็เซ็นไปตามหน้าที่โดยที่ไม่ได้อ่านเธอถามเจคอบว่าช่วงนี้เป็นอะไรทำไมหลบหน้ากันแต่เขาก็บอกว่าเขานั้นงานยุ่งคืนนั้นเราก็เห็นว่าไอ้น้องเคทลินออกไปเที่ยวกลางคืนแล้วมันก็จะโดนไอ้หนุ่มคนนึงลวนลามเธอร้องไห้หนีกลับมาบ้านตอนนั้นเบลินดาก็เห็นพอดีเธอก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเบลินดาก็เลยพาเคทลินกลับไปจัดการไอ้หนุ่มคนนั้นวันต่อมาเบลินดาก็นัดให้คุณทนายนั้นมาหาอ้างว่ามีธุระด่วนแต่ที่ไหนได้ก็จะนัดเขามาเดทตอนแรกอีคุณทนายเจคอบก็เอาแต่เก๊กแต่สุดท้ายเขาก็ยอมบอกความในใจกับเธอว่าเขาน่ารักเธอเขาซะแล้วแต่แล้ววันต่อมาพ่อเธอก็ได้ขอคุยกับเบลินดาพ่อเธอนั้นโกรธจัดหาว่าเบลินดานั้นยักยอกเงินบริษัทไปและนี่ก็คงเป็นแผนการที่อีแม่เลี้ยงนั้นวางไว้เบลินดาก็สาบานว่าเธอไม่ได้ทำแต่พ่อเธอก็ไม่เชื่อสุดท้ายพ่อเธอก็ไล่ให้เธอออกไปเธอเดินออกมาก็บังเอิญได้ยินอีแม่เลี้ยงกับทนายนั้นคุยกันและได้รู้ว่าทั้งหมดเป็นแผนของอีแม่เลี้ยงถึงแม้คืนนั้นเธอพยายามจะอธิบายกับพ่อครั้งสุดท้ายแต่ดูเหมือนพ่อเธอก็จะไม่เชื่อสุดท้ายเบลินดาจึงตัดสินใจถอดนาฬิกาของขวัญที่พ่อเธอมอบให้เก็บกระเป๋าและย้ายออกจากบ้านถึงแม้น้องสาวและยาย่าจะอ้อนวอนไม่ให้เธอไปแต่เธอก็เลือกแล้วว่าจะจากไปเบลินดากลับมาถึงบ้านของเธอที่ดูเหมือนจะเป็นชุมชนแออัดสุดท้ายเธอก็ได้กลับมาเจอลุงและเพื่อนๆของเธอตัดกลับมาที่คุณทนายเจคอบเขารู้สึกผิดและกำลังจะเดินเข้าไปบอกความจริงแต่คุณพ่อเอนริโกก็บอกว่าเขาน่ารู้ความจริงหมดแล้วเขาให้คนไปสืบมาและรู้ว่าเบลินดาไม่ได้ขโมยเงินไป ทั้งหมดเป็นแผนการของอีเมทิลดาอีแม่เลี้ยง เมื่อรู้ดังนั้นพ่อเธอจึงไปตามเธอกลับบ้าน เขาขอโทษที่ไม่เชื่อใจลูกสาว คุณพ่อบอกว่าเขาได้เลิกกับมาทิลดาแล้ว และเธอกำลังจะถูกจับข้อหาโกงเงินบริษัท ทางด้านเบลินดาก็บอกว่าเธอจะขออยู่ที่นี่ต่อ เธอจะขอเรียนให้จบและสมัครงานเข้าบริษัทของคุณพ่อ ไม่อยากใช้ความเป็นลูกสาวในการไต่เต้าตำแหน่ง พ่อก็ตกลงทำตามความต้องการของเธอ ต่อมาเจคอบก็มาขอโทษเธอ เธอก็เล่นตัวทั้งๆที่ในใจก็ให้อภัยเขาไปแล้ว เธอก็เลยต้องตามไปง้อเขาและทั้งคู่ก็กลับมาคืนดีกัน และแล้วตอนนี้ดูเหมือนชีวิตของหนูน้อยเบลินดา ก็จะลงล็อกเรียบร้อยและหนังก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังรัก comedy ชีวิตของคนเราถ้าได้ดีแล้วก็อย่าลืมกำพืชเหมือนหนูน้อยเบลินดาคนนี้ก็แล้วกันสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Entitled สาวไฮโซ ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 4.7 คะแนน ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อีกนิดเดียวเราก็จะถึง 1 ล้าน Subscribe ด้วยกันแล้วนะครับ แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการะเมตายตาสัพเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ